เบียดกันแล้วนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเหมือนกันใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นแหละครับ
อ่ะจบยกนี้จบยกนี้เลยหรือเปล่าครับตอนนี้วัดแล้วครับวัดดวงแล้วครับเอ้าโยนหัวโยนก้อยซ้ายใครจะหนักกว่ากันครับขุนหาญหรือจอนนี่ครับ ออกมายกนี้นี่โอ้โหดวลดวลกำปั้นดวลศอกวงในตีอ่ะพงษ์พัฒน์ว่องไวเห็นว่าตีไม่ต่อเนื่องแยกเลยครับ
อ่านี่ สองหมื่นห้าพัน บาทจากโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทครับนี่ตบกระเป๋าเตรียมแจกแล้วครับโปรโมเตอร์โอ้โห มาอยู่ที่ว่าซ้ายไหนครับมาเริ่มสำแดงฤทธิ์ทั้งคู่เลยครับโอ้โหเอ้ามาเอาซ้ายซ้ายขุนหาญ อ้าวจอห์นนี่อย่ามัวแต่เน้นหมัดเดี๋ยวลืมแข้งมาขุนหาญนี่มาหลายอย่างครับตอนนี้
ขุนหาญก็ต้องขยับเข้าไปนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับจอนนี่ก็มีแข้งซ้ายเหมือนกัน ต้องขยันออกกว่านี้อย่างที่บอกนะครับไปช้าไม่ได้ ดูวงในนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำเอาดูตีกันแล้วนะครับ กดแขนไล่แขน ในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากครับแม่ยกนี้มาทุกอย่างอาวุธมวยแม่ไม้มวยไทยครบเลยครับซ้ายขุนหาญครับจอนนี่ซ้ายคืนไปหมัดมาเข่าไปครับอ่าขวางคืนล็อกได้ล็อกได้ตีขวางขวางขวางตีมายังตีไม่ได้กรรมการงัดออกมาอีกรอบหนึ่งครับ
คอยกดแขนไล่แขนตีสู้เหมือนกันนอกนี่ดูว่าจะได้เปรียบเลยครับขุนหาญจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นกว่ามาดูกันที่วงในนะครับตีได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับพยายามจะเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
มีลูกขวางด้วยด้วยนะครับขุนหาญอ่ะจอนนี่ช้าไม่ได้แล้วต้องซ้ายออกก็เยอะอ่าวงในวงในตีตีได้ไหมตีซ้ายได้ตีได้มาต่อเนื่องไหม กรรมการงัดออกมาอีกรอบหนึ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปได้โอ้โหซ้ายหมัดมาแม่ดูวินาทีวินาทีฉายชุดนี้ครับอ่าแล้ววงในก็มีลูกขวางหน้าหน้าจอนนี่ พอโดนก็เข้าไปก็อึดอัดอึดอัดเหมือนกันครับอ้าวซ้ายซ้ายซ้ายแม่กำปั้นยังไม่มีรูนะครับ
ขยับ ดูครับมาเสียบมันติดมุมไปหน่อยครับมากลางเวทีครับมาจอห์นนี่เหมือนรู้ครับโอ้แต่ว่าในขุนหาญ มาตอนนี้ดวลดวลวงในจอห์นนี่ จานพงพัฒน์นะแกะก่อนครับ
โอ้ทีมงานนี่ชูกำปั้นแล้วนะครับให้จอนนี่นั้นต่อยหมัดด้วยนะครับต่อยหมัดเยอะๆขยับเข้าไปจะไปเบียดปล้ำในนี่ดูว่า จะโดนขุนหาญซึ่งมีลูกขวางนะครับขวางเอาไว้ทำให้ยังตีไม่ถนัดนะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วดูนะครับว่าทีมงานของขุนหาญเองก็บอกว่าให้ออกแข้งสกัดเอาไว้เยอะๆด้วยโอ้โหดูนะครับเม็ดนี้ต่อยหมัดแล้วก็แทงเข้าไปนี่โอ้เนื้อเนื้อครับ
ยังยังแก้ลูกนี้ไม่ได้ดูครับโอ้แกขวางนี่ คอพับคออ่อนเลยครับ
นอกนี่ก็มีแข้งสกัดไหนก็พยายามจะล็อกเผาเวลาเอาไว้นะครับไม่เปิดโอกาส ให้จอห์นนี่นั้นออกหมัดสับศอกได้ถนัดแล้วครับ
อ่ะเลิกคิดวงในเลยนะครับจอห์นนี่ ต้องต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับเพราะว่าในนี่วันนี้ ขุนหาญแก้ด้วยลูกขวางครับ ถือว่าเป็นลูกที่ จอห์นนี่เนี่ยวันนี้แก้ไม่ตกเลยครับพอเข้าใน อ่ะถีบนำทางมาครับสองนาทีครับจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับมากำปั้นยังต่อยได้แต่นี่ครับพอในเจอลูกนี้นี่เลิกเลยครับ วันนี้ต้องยอมรับว่าข้อแขนของขุนหาญนี่ แข็งแรงกว่าครับ ชกในเกมตั้งรับนะครับขุนหาญ อ้าวหมัดซ้ายโดนไม่โดนครับผลักออกอ้าวซ้ายแหมเฉียวไปนิดเดียวครับแต่พอในครับ ในนี่ยังเป็น จุดอ่อนของจอนนี่ครับสำหรับไฟนี้
มา นี่ครับ มาวันนี้ ขึ้นชั้นมาเจอกระดูกชิ้นโตเลยครับแล้วก็โอ้ย มา ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไฟแดงครับขุนหาญดาบทิตบางลักครับมาวันนี้เก๋าเอาอยู่ครับชนะคะแนนจอห์นนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่ไปแบบสนุก